ให้เราดูเพิ่มเติมนิดนึงว่า ผังจิตมโนวิญญาณจะเพิ่มเติมพระสูตรขึ้นไปอีกนิดนึง ก็คือ ล่าสุดเพิ่มพระสูตรว่าการไม่เพลินในนิพพาน นะ ภิกขุใดเป็นอรหันต์ นะอันนี้พระองค์ตรัสไว้ถึงแปดนัยยะ ในแปดนัยยะเนี่ยปุถุชนหนึ่งนัยยะ พวกนี้จะหมายมั่นซึ่งนิพพานหมายมั่นซึ่งดินน้ำไฟลม เทพประชาบดีภูตสัตว์นะไปจนถึงหมายมั่นนิพพาน แล้วก็พระเสขะหนึ่งนัยยะ นะพวกนี้ก็ยัง หมายมั่นซึ่งนิพพานนะ แต่ก็เริ่มรู้ยิ่งแล้ว รู้ยิ่งแล้วนะ อภิญญายะปจานาติละนะ แล้วก็รอบรู้รู้ยิ่งแล้ว พวกนี้ก็ยังหมายมั่นซึ่งนิพพานอีกเหมือนกัน แต่พอเป็นพระอรหันต์จะตรัสไว้สี่นัยยะ พระอรหันต์ตรัสไว้สี่นัยยะ พระพุทธเจ้าตรัสสองนัยยะ นะ ดังนั้นพระสูตรนี้ถือว่าสำคัญพอสมควรเพราะตรัสซ้ำกันถึงแปดเที่ยว ปุถุชนหนึ่งเสขะหนึ่ง อรหันต์สี่ พระพุทธเจ้าสอง นะ ในนั้นเนี่ยจะบอกว่าอย่างไร แม้ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ย่อมรู้ยิ่งซึ่งนิพพานโดยความเป็นนิพพานครั้นรู้ยิ่งซึ่งนิพพานโดยความเป็นนิพพานแล้ว ย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพาน นะไม่สำคัญมั่นหมายในนิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นนิพพาน ย่อมไม่สำคัญมั่นหมายนิพพานว่าของเรา ย่อมไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพาน เพราะรู้แล้วว่าความเพลินใดเนี่ยความเพลินนั้นคืออุปทาน เพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติชรามรณะย่อมมีแก่สัตว์ผู้เกิดแล้ว พระสูตรนี้จะ ส่งเสริมให้เห็นถึงความสำคัญของวิราคธรรม ซึ่งพระสูตรนี้จะใส่เพิ่มขึ้นในผังจิตมโนวิญญาณก็คือ วิราคะบัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่าสังคตะและอสังคตะ นะ ใช้คำว่าวิราคะเฉยๆ <coughs> แล้วก็ตรัสอีกคำหนึ่งว่าวิราคะธรรมนะ ตรัสสองอัน ดังนั้นวิราคะ บัณฑิตกล่าวว่า นะ เลิศกว่า สังคตธรรมและอสังคตธรรม ถึงสุดท้ายแล้วก็ไม่ให้ยึดด้วย แล้วก็เพิ่มชื่อแทนนิพพานไปอีก เพิ่มเติมก็คือ อนุตตรังสันติวรปทัง อนุตตรังสันติวรปทัง ก็คือทางแห่งความสงบอันประเสริฐ คำว่าอมตะ อมตังคำว่านิพพานัง คำว่านิพพานธาตุยา อสังคตาธาตุพวกนี้อันเดียวกันหมด เพิ่มพระสูตร ที่เป็นการบ่งบอกว่าจิตนี้ไม่ใช่ของเรา และจิตนี้เป็นสังคตะเกิดดับ ไม่ใช่ว่าฝึกจิตแล้วได้จิตที่บริสุทธิ์ขาวผ่องมาคลอง ได้จิตที่เป็นอมตะไม่มี จิตเป็นสิ่งที่ต้องทิ้ง พระองค์ยืนยันว่าจิตนี้เป็นสังคตะ จิตตังภาเวยังสังคตะเมตัง ยืนยันถึงการเกิดดับของจิต ยืนยันถึงการเปลี่ยนแปลง นะ ว่าจิตตังคือจิตนี้เป็นละหุปริวัตตังเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว ยืนยันถึงการเกิดดับ ลติยาจะทิวะสัสสะจะ อัญญเทวะอุปชติอัญญังนิรุชติ ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไป ตลอดคืนตลอดวัน แม้จิตนั้นจะปภัสสละมิทังคือประภัสสรหรือผุดผ่องนี่เป็นอัสสาทะของมัน ขณะเดียวกันจิตก็มีอาทินวะคือมี ความเปลี่ยนแปลงละหุปริวัตตัง และมีโทษคือการเกิดขึ้นดับไปตลอดคืนตลอดวัน พระองค์จึงตรัสอีกว่า ทีฆรตังวะตะโพอาหังอิมินาจิตเตนะ นิกโตวันจิโตปลุทโธ ลาตรียาวนานหนอท่านผู้เจริญ กูนี้ถูกจิตชั่วผู้คดโกงล่อลวง นะ ทีฆรตัง ทีฆรตังนี้ แปลว่า ราตรียาวนาน วตะแปลว่าหนอ นะวตะแปลว่าหนอ โพเนี่ยแปลว่าท่านผู้เจริญ อาหังก็คือกู อิมินาก็คือนี้จิตนะจิตเตนะก็คือจิต นิกโต นะแปลว่าชั่ว วันจิโตแปลว่าผู้คดโกงปลุทโธแปลว่าล่อลวง ราตรียาวนานหนอท่านผู้เจริญกูนี้ถูกจิตชั่วผู้คดโกงล่อลวง ดังนั้นจิตไม่ใช่ของเราต้องปล่อยต้องวางต้องทิ้ง และจิตเป็นสังคตะ ไม่ใช่อสังคตะ จิตตังภาเวยังสังคตะเมตัง ทุกสำนักแปลเหมือนกันหมด ดังนั้นจิตไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ฝึกรักษาเพื่อไม่ให้มันไปตั้งในอารมณ์ที่ไม่ดีแล้วที่สุดก็ปล่อยวางมัน อันนี้ก็จะเพิ่มตัวนี้เข้าไปนะ ทีฆรตังวัตโพอหังอิมินาจิตเตนะนิกโตวันจิโตปลุทโธ ราตรียาวนานหนอท่านผู้เจริญกูนี้ถูกจิตชั่วผู้คดโกงล่อลวงนะ เราก็จะรวมพระสูตรที่เป็นคำสำคัญสำคัญเพื่อให้รู้ว่าจิตนี้เป็นสังคตะไม่ใช่อสังคตะ เป็นสิ่งที่ต้องปล่อยวาง เราก็จะเพิ่มพระสูตร อันนี้ต้องตะแคงดูหน่อย ว่าอวิชชานิวรณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง อวิชชา เป็นเครื่องกั้น ของผู้ยึดติดตัณหาเป็นเครื่องผูก นอกนั้นก็เหมือนเดิม แล้วก็อย่าลืมว่าพระองค์ยืนยันว่าอาชาตังสิ่งที่ไม่เกิดเนี่ยมี อาชาตังอภูตังอากาตังอสังขตัง ไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุงนั้น มีอยู่อัตถิแปลว่ามี หรือมีอยู่ อ่าก็ ฝาก ข้อคิดฝากข้อธรรมที่ พระศาสดาได้ทรงตรัสเอาไว้ให้พวกเราได้ พอทราบพอประดับความรู้กัน นะ เพื่อนำไปพิจารณา นะ เราจะได้ถึงความพ้นทุกข์ในที่สุดนะ อ่า ก็คงพอดีแก่เวลามั้งเนาะ เดี๋ยวจะได้ไปพักกันมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหม
ขออาจารย์ สัก สักเล็กน้อยค่ะ
อ่า ฮะว่า
อยากขอให้พระอาจารย์ช่วยเฉลยเมื่อกี้ที่ทายกันไป
ว่า
ว่า พระพุทธเจ้าจริงๆมีผมไหมคะ
อ๋อ เอ่อ <coughs> เราเราก็เคย เคยสืบค้นเรื่องนี้เพราะว่า เอ่อเราเจอพระสูตร บ่อยๆว่าสมณพราหมณ์ แต่ละเหล่าเนี่ยเรียกพระเจ้าเราว่าอย่างไร สมณะหัวโล้น นะอ่า อย่างภารทวาชะเนี่ยเจอผู้เจ้าเดินมา ภารทวาชะบอกว่า หยุดอยู่ที่นั่นแหละคนโล้นหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนถ่อยอ่านี่ว่าพระเจ้าเรา พระเจ้าเราก็ พูดกลับไปว่า แล้วคุณธรรมอะไรที่ทำให้คนเป็นคนถ่อยไหนบัญญัติมาสิ บัญญัติไม่ได้พระเจ้าก็เลยบัญญัติเรื่องคนถ่อยไปนะ นั่นก็พระสูตรหนึ่ง อีกพระสูตรหนึ่งเนี่ย นาง พราหมณ์เนี่ยมาเจอพระพุทธเจ้านั่งอยู่ที่โคนไม้ พระเจ้าก็นั่งคลุมด้วยจีวรแล้วพอเขาพราหมณ์เขาบูชา ไฟแล้วเหลืออาหารเขาจะเอามา มอบให้กับ ผู้ใดผู้หนึ่งที่เขาเจอเขามาเจอผู้เจ้าก็จะมอบให้ พอผู้เจ้าเนี่ยลดจีวรลงเขาก็เห็นว่าเอ๊ะนี่เป็นสมณะหัวโล้น เขาไม่ให้ดีกว่าเขาก็เดินออกไป เดินออกไปสักพักเขาก็คิดว่าเออสมณพราหมณ์บางเหล่าเนี่ยก็หัวโล้นแล้วก็ประพฤติดีก็มีก็เลยเดินกลับมาอีก แล้วก็จะเอาอาหารมามอบให้พระเจ้า นะ ก็จะมีพระสูตรหลายพระสูตรมากเลย ที่ พูดเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ พระเกศาของพระศาสดา แต่เราเนี่ยต้องการได้ยินจากปากของพระองค์เอง ว่า เพราะมันจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด ว่าพระองค์เนี่ย ปลงพระเกศาหรือไม่ ปรากฏว่าไปเจอในพระสูตรหนึ่งว่า พระองค์บอกว่า เราเนี่ย นุ่งห่มสังคติ แล้วมีผมที่ถูกโกนแล้ว บาลีใช้คำว่านิวุตตเกโส ดังนั้น พระสูตรนี้ จึงเป็นคำเฉลยโดยพระโอษฐ์ของพระองค์เอง ว่าพระองค์เนี่ย นะมีผมที่ถูกโกนแล้ว นั้นโยมสามารถเข้าไป สืบค้นคำนี้ได้โดยคีย์คำว่านิวุตตเกโส แปลว่าผมที่ถูกโกนแล้ว นะอ่า ดังนั้นก็เป็นการยืนยันว่าพระศาสดาเนี่ยของเราเนี่ยปลงผมด้วยเหมือนกัน แล้วก็เวลาที่ หมอชีวก พาพระเจ้าชาติศัตรูมาพบ พระพุทธเจ้า ซึ่งนั่งแวดล้อมอยู่ด้วยหมู่ภิกขุห้าร้อย หมอชีวกไม่อาจบอก ชี้ไปไกลๆได้ว่าองค์ไหนคือพระพุทธเจ้า เพราะว่าเหมือนกันหมด ก็แยกแยะ ให้พระเจ้าชาติศัตรูไม่ได้ต้องพาพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยไปจนถึงที่นั่งบอกนี่องค์นี้คือพระพุทธเจ้า ดังนั้นถ้าพระเจ้าเนี่ยทรงมีผมเหมือนที่เราวัดวาดกันอยู่เนี่ย หมอชีวกก็น่าจะบอกได้แต่ไกลว่าอ๋อองค์นั้นองค์เดียวเนี่ยที่มีผมนั่นนะคือพระพุทธเจ้า แต่ไม่อาจบอกได้ตรงนี้ จนต้องพาพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยไปถึงพระองค์ท่าน นะเนี่ย อันนี้ก็เป็นเป็น พระสูตรต่างๆที่นำมาให้พวกเราได้พิจารณาได้ทราบกันนะ สิ่งเหล่านี้สามารถตรวจสอบได้ในโปรแกรม อีติปิฎกะ ซึ่งเราทำเป็นแอปพลิเคชันบรรจุพระไตรปิฎก ทุกๆสำนักไว้ให้ ทั้งภาษาบาลีและภาษาไทย ให้เราได้ตรวจสอบ วันนี้เราสามารถมีพระไตรปิฎก อยู่ในมือถือของเรา อยู่ในแท็บเล็ตของเราได้ทั้งหมดนะอ่า อ่ะมีอะไรให้เฉลยอีกไหม ไม่มีแล้วนะ
ค่ะเอาไว้เท่านี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ อ่ามี อ่ะโอ้โหอีกสามคนยกมืออ่ะสั้นๆสั้นๆนะ ขอสักคนละสองสามนาที อะธุรกิจ
ทุกขติของอาชีพขอทานเจ้าค่ะปัจจุบันจะมีบัตรขอทานแล้วนะเจ้าค่ะ
อ๋อ
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
คติของอาชีพขอทานเหรอ
เจ้าค่ะ
อาชีพขอทาน ไม่เกี่ยง ไปสวรรค์ได้ไปนรกได้นิพพานได้ เพราะว่าพวกอาตมาก็อาชีพขอทาน <laughs> ถ้าไปทุกขติละแย่เลย นะ พุทธเจ้าบอกว่าคำสาปแช่งอย่างยิ่งในโลกนี้คือคำสาปแช่งว่าแกถือกระเบื้องในมือเที่ยวขอทานเถอะดังนี้ นะอ่า ส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้เข้าถึงอาชีพนี้เพราะเป็นไปในอำนาจแห่งประโยชน์ ไม่ใช่เป็นคนหนีราชทัณฑ์ไม่ใช่เป็นคนขอให้โจรปล่อยตัวเป็นไปบวชไม่ใช่เป็นคนหนีหนี้ไม่ใช่เป็นคนหนีภัย ไม่ใช่เป็นคนไร้อาชีพจึงบวชนะ แต่เพราะเขาเห็นโทษในสังสารวัฏโทษทุกภัยในสังสารวัฏเนี่ย ความแก่เจ็บตายที่กำลังคืบคลานเข้ามาเนี่ย นะ เขาเลยมองว่าฆราวาสคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลีบรรพชาเป็นโอกาสว่าง การที่จะทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียวเหมือนสังที่ขัดดีแล้วเนี่ยทำได้ยาก ฉะไหนเลยเราจะพึงปลงผมและหนวดครองผ้ากาสายะ ออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนเถิดดังนี้ นะ ดังนั้นสิ่งที่จะพาไปทุคติคือกายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริตตัวนี้ต่างหาก นะ เหมือนกับพระสูตรที่พระองค์บอกว่าเคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงที่นักการพนันคาดไม่ถึง ตอนเล่นการพนันมันยังไม่พาไปนรกหรอกตอนนั้นน่ะแต่พอเล่นการพนันเสียแล้วเป็นยังไง ก็เริ่ม ขโมย กายทุจริตแล้วใช่ไหม เริ่มโกหกและวจีทุจริตตัวนี้แหละเป็นตัวพาเข้าไปนรก อ่า ดังนั้นเคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงของนักการพนันที่คาดไม่ถึงคือไปเกิดในนรก เห็นนะ เนี่ย แล้วขึ้นมาแล้วยังเจอเศษกรรมอีกนะ ก็เกิดมาพิการตระกูลต่ำยากจน อืม แต่นั้นคติของขอทานถ้าขอทานนั้นไม่ประพฤติกายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริต เขาก็ไม่ไปอบาย และถ้าเขาประกอบด้วยกุศลกรรมบทสิบ เขาก็สามารถที่จะ ทำให้เกิดในมนุษย์และเทวดาได้ และไปที่สุดถึง มรรคผลนิพพานได้ด้วยเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นการที่จะเกิดในคติห้าเนี่ย นะ พระองค์ได้บัญญัติไว้ อย่างละเอียดอยู่นะ อย่างคร่าวๆให้เราทราบว่าบุญกิริยาสามเนี่ย ถ้าเราให้ทานนิดหน่อย รักษาศีลนิดหน่อย แต่ไม่ทำบุญกิริยาด้วยการภาวนาเลยเนี่ย พระองค์บอกว่าจะมาเกิดเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์ ให้ทานพอประมาณรักษาศีลพอประมาณ จะมาเกิดเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์ ให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่ง มาเกิดเป็นเทวดาในชั้นกามภพ ตั้งแต่จาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตตี ถ้าให้ทานมากขึ้นไปอีกคือเรียกว่าเป็นอติเรก รักษาศีลมากขึ้นไปอีกเป็นอติเรก แต่ไม่ได้ทำบุญกิริยาด้วยการภาวนา พวกนี้มาเกิดเป็นราชาของเทวดาชั้นกามภพ นี่คือภาพกว้างๆนะ ดังนั้นถ้าเราได้ภาวนาไปสักนิดมีการสั่งสมสุตตะนี่เราสามารถที่จะ เป็นอริยบุคคลและปรินิพพานได้ นะ อันนี้ภาพกว้างต้องต้องทำคู่กันนะทานกับศีลนะ การจะได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ย ถึงจะเป็นผู้มีส่วนชั่วก็ตาม ศีลโยมก็ต้องรักษานิดหน่อยทานก็ต้องนิดหน่อย ต้องมาคู่กันถ้าให้ทานแต่ศีลไม่ดีเนี่ย จะไปเกิดเป็นเดรัจฉานแต่จะได้ทรัพย์ ของเดรัจฉานได้ ข้าวน้ำ ผ้าเครื่องอลังการของเดรัจฉาน ซึ่งเดรัจฉานที่จะได้เนี่ยพระองค์ก็จะตรัสไว้มีช้าง ม้า พวกโคกระบือแล้วก็สุนัข นะ สี่ระดับอย่างนี้ เราก็สร้างเหตุกันเองนะ ดังนั้นใครมีบัตรขอทานก็ไม่เกี่ยงไปสวรรค์ได้เนาะ โอเค อ่ะคนต่อไป ถามเรื่องอะไรเอ่ย
ค่ะขอโอกาส ค่ะขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะถากถามว่า เอตังมะมะ เนมะ เมนะโสหะมะมิ แล้วก็ โสตะ มะโสอัตตา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนจำผิดนะเอาใหม่มันเป็นอย่างนี้เนตังมะมะ
หมายความว่ายังไงคะ
เนโสหมัสมิ
เออ <laughs> ค่ะ
นะเมโสอัตตาอ่ะแล้วถามต่อว่ายังไง
ค่ะ ว่าแล้วนั่นแหละมันหมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่ายังไงเนตังมะมะแปลว่านั่นไม่ใช่ของเรา เนโสหมัสมิแปลว่านั่นไม่ใช่เป็นเรา นะเมโสอัตตาแปลว่านั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เวลาเราเห็นที่พระเจ้าบอกกิ่งไม้อะ ลากไปแล้วก็เอาไปเผา กิ่งไม้มันหายไป เราผู้สังเกตไม่ได้หายไปตามมันเนี่ย ก็แสดงมันไม่ใช่เราเราไม่ใช่มันไง นะ อันเนี้ย มันจะเกิดปัญญาตรงนี้ได้ถ้าเราเห็นสิ่งนั้นเนี่ยเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา นั่นคือการสร้างเหตุที่ถูกต้อง